หลังโคตรยาวเลยพี่น้อง ไม่ใหญ่ครับแต่ยาวครับ โอ้โหดูดูดูคอนมัน คอนโคตรใหญ่เลย จุงกระครับผม วันนี้พามาหาผึ้งครับ มี คอมเมนต์มากมายครับมาถามว่าผึ้งมันอยู่แบบไหนมาวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละรังครับว่ามันอยู่แบบไหนครับ เริ่มจากรังแรก คลองครับผมติดคลองเลยนะครับ อยู่ในพุ่มนี้นะฮะเห็นตัวบินเข้าออกแล้วก็ผมเคาะดูปรากฏว่า มีผึ้งบินออกมานะครับผม มันจะชอบช่วงนี้มันหน้าแล้งเนาะผึ้งจะชอบอยู่ใกล้ริมน้ำครับผมแต่บางทีข้างทางก็เจอนะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้มันมีหนึ่งอาหารก็พวกเกสรดอกหญ้าดอกไม้ต่างๆนะครับผม แหล่งน้ำใกล้ๆนะครับบางทีก็อยู่ตรงข้ามบ้านคนตรงข้ามวัดก็มีเพราะว่าแถวนั้นก็มีน้ำอยู่มันก็สามารถบินเข้าไปกินน้ำ ขังน้ำอะไรได้นะครับผม นี่ตัวนี้มีป่ากระโพดอยู่นะฮะตัวที่ผมชี้ไป แล้วก็มีแหล่งน้ำอืมแล้วก็มีพุ่มไม้แบบนี้นะครับผม เข้าไปดูรังใหญ่น่าจะรังใหญ่อยู่มั้งเห็นตัวบินออกมาเยอะนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับไปครับผม ยังระบุตำแหน่งแน่ชัดไม่ได้นะครับ มันจะอยู่แถวๆนี้มั้ง เห็นบินออกมาครับ วางบนรังพอดีครับไดินเสียง เอ้ยมันขยับตัวครับวูนี่ครับ ยังหารังไม่เจอนะ โอ้นู่นไงนู่นไงเจอแล้วโอ้โห รังโคตรยาวเลยพี่น้อง เลยหัวน้ำไม่ใหญ่ครับ เน้นยาวครับเล็กยาวเมื่อวานใหญ่สั้นครับ รังแรกเมื่อวานใหญ่สั้นวันนี้เล็กยาวครับ แม่แต่ละรัง <laughs> โอ้ นี่ครับผม เล็กยาวของแท้ อืม โอ้ นั่งตีเลยอ่ะเดี๋ยวตัดเลยครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ต้องอะไรมากมายครับ อืม เอาขวานไปใกล้ๆมือ ตัดตัดก็ได้ไม่โดน อ๋อ เออยกไม่ขึ้น ไม่ติดอะไร ปาดรังเลยครับ อ่า อืม นี่ฮะโอ้โหยาวเฟื้อยเลย <laughs> โอ้ แน่นอนจริงๆบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยครับนี่ครับ เมฆครึ้มๆแดดไม่ออกหาผึ้งยากแบบนี้ครับบางทีรังมันมืดๆบรรยากาศมันก็มืดด้วยยิ่งมองยากนะครับ โอ้ร้อนอยู่ข้างทางครับ เขย่าแล้วแม่บินออกมาครับผมครั้งแรกบินออกมาแค่ตัวเดียว ผมก็เอ๊ะมันอะไรวะผมเขย่าอีกรอบหนึ่งบินออกมาหลายตัวครับแต่ไม่แน่ใจว่ารังใหญ่หรือเปล่าครับน่าจะรังเล็กหรือเปล่าครับ ยังไม่เห็นรังนะครับผม มันกระบอกลมควันยังอยู่นู่นครับดึงออกมาไม่ได้ติดครับผม เลยต้องออกมาก่อนเพราะว่าแม่บินออกมาครับ โอ้โห มิ้มขี้หมา รังเล็กมากเลย เล็กเท่านิ้วโป้งมือครับ อย่าไปประมาทครับผมนี่ก็ต่อยเจ็บเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาไกลก่อน เออโอ้โห ดูครับ ไม่น่ายังหาไม่เจอครับ อืมอย่านะอย่านะ โอ้รังตัวผู้ครับ รังตัวผู้รังตัวผู้รังตัวผู้ก็จะมีตุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยแหละ อือหือ เล็กๆครับผม แต่น้ำหวานเต็มนะ ดูรังที่สามครับเอารถมาจอด จากรังตรงนู้นครับ มาขี่มันนี่มาจอดพักเหนื่อยซะหน่อย มองไปเห็นดำๆครับ ไหนล่ะ นู่นครับผมโอ้โหหัวหน้าปิดตา ลมไปทางนู้นแล้วก็เอานิ้วไว้เหนือลม บนรังมันหาโอเค เข้าไปดูครับเนี่ยมันชอบอยู่เงี้ย ข้างทางครับ ตรงนี้ สวนลำไยนะครับก็มีน้ำที่ค่อยน้ำ ต้นไม้นี่แหละนะ ข้างหน้าก็เป็นอ่างเก็บน้ำครับแต่ตรงนู้นไม่มีไม่มีรังมิ้มเลย เดินหาไม่เจอสักรังครับ โอ้โหสวยทำไมไม่เป็นรังใหญ่เนาะ เออหักเอาเลยครับไม่ต้องตัด ระวังตรงนี้ด้วยครับเนี่ยทำให้น้ำหวานแตกครับ นี่ดู รังตัวผู้อีกแล้วครับ ถ้าเจอรังใหญ่ๆนี่แจ๋วเลยพี่น้อง มันน้ำหนักเป็นโลก็มีรังตัวผู้อ่ะ เนี่ยดูนี่รังตัวผู้มันจะเป็นตุ่มใหญ่ๆไงครับ ถ้าเป็น รังผึ้งงานปกติมันจะเรียบนะ โอ้โห หวาน หัวน้ำใหญ่ๆมาฮอดแล้วโอ้โหเบอเร่อเลย เบอเริ่มเลยครับแต่ว่าเล็กไปหน่อยครับผมแต่ก็โอเคอยู่ นะโอเคทุกคน มาดูรังนี้ครับอยู่ข้างคลองครับ แล้วดูมันทำรังครับ เตี้ยมากเลย ต้องเดินเข้ามาครับแล้วก็มอง มองตั้งนานครับผมกว่าจะเห็น น่ากลัวครับอยู่คนเดียว จะไปให้ฟันยังเจอต่อหลุมครับโอ้โห วิ่งแทบป่าราบเลย โอ้ปิดหัวน้ำไม่มิดทุกคน มันปิดหัวน้ำไม่มิด ขออภัยนะถ้าเกิดกล้องมันไปมาไปมาผมระแวงนะทุกคน คอยมองตลอดนะ อยู่คนเดียวครับ อือหือทุกคน โคตรสุดอะ สุดจัดสุดจัด เดี๋ยวจะค่อยๆถอยออกนะ โอ้โห มันหลบอยู่นี่หาตั้งนานครับ หลบอยู่นี่เองหาเป็นร้อยเมตรเลย อืม มีเห็นได้ยังนะครับ ภาพมันอาจจะมืดเพราะว่า อยู่ในร่มครับ โอ้โหดูดูดูคอนมัน คอนโคตรใหญ่เลย โอ้ โหช่วงนี้ ตัดง่ายครับ เป็นไม้อ่อนครับ อือหือ ดูก่อนนะ ตรงนี้ใหญ่ครับ โอ้โห กัดไม่อยากจะเข้าครับ ยังไม่ได้ซื้อเรื่อยตามที่พันหนุ่มมันหกบอกเลยครับ เอาขันละ เออ มีได้อีก เริ่มมาแล้ว โอเคโอ้โหล้างล้างเลยจะล้างครับทุกคน โอ้ ทิ้งล้างได้เลยครับแป๊บนึงก็ล้างแล้วครับ อืม นี่มองดูแล้วไม่เจอครับเขย่าดูด้วยครับไม่เจอ โอ้นึกว่าครั้งแรกนึกว่าไม่ใช่ครับ ดีใจใจเดินมาดูครับ โอเค ไปอย่างรวดเร็วครับผม จะได้ออกจากตรงนี้เร็วครับไปครับ เอาละทุกคนเจออีรังครับเกือบพลาดครับผม รังไม่ใหญ่แต่หัวน้ำโตครับ เกือบพลาดเลยดีแต่มองถี่มองนานครับ มองซ้ายมองขวามองล่างครับมองบนมัวจะสังเกตข้างล่างอยู่ พอมามองตรงกลางตรงข้างบนโอ้โหเจอแล้วครับผมหนึ่งรังครับ ตัดทวันก่อนทวันชอบล้างขาครับ นี่ครับผมหัวน้ำเบลเลอร์เลยรังรังไม่ใหญ่ครับ โอ้โหดูมันบินมาต่อยกล่องครับ ต่อยกระป๋อง อือหือ ล้างด้วยนั่นแหละ โอ้ย โอ้โหหัวน้ำไหมทุกคน ถ้าภาพมันไม่ค่อยเห็นไงก็ต้องขออภัยนะพี่น้อง เถาวัลย์เยอะเนี่ยมัน ตัดตรงนั้นเหลือตรงนี้ตัดตรงนี้เหลือตรงนั้นครับ เอาละโอเค ไปใกล้ๆแล้วก็ ตัดชึบ ชึบ ชึบเอาละ เอาเอาเลยนี่ทิ่มได้ไง อือหือเราตัดออกแล้วเนี่ย เอาละโอเค นี่หัวน้ำหวานครับ ไปเจอข้างนอกครับผม นี่ครับ อู้หัวน้ำโตมากเลย รังเล็กครับผมแต่น้ำเต็มครับ ไปหาต่อครับ จะพามาดูผึ้งหัวน้ำรอบสองครับที่ผมทำไว้ครับ แขวนรังไว้ โดนแล้วนะครับผม โอ้ ไอ้แขวนไว้นี่คือมัน ยังไงเนี่ย รังมันย้อยลงมาครับ น้ำน่าจะมีอยู่แต่มีนิดเดียวครับผม นี่ฮะ มีรังใหม่ไหมไม่มี อ่ะยังดีที่เขาฟักต่อครับ เนี่ย ทำรังต่อนะมีหยอดเพิ่มด้วยครับ โอเคครับผม เข้ามาแวะดูครับถ้าเกิดมีน้ำหวานใหญ่ก็ว่าจะตีอันนี้ไม่ น้ำหวานไม่มีครับ อ่าขยายพันธุ์ต่อไป เจอหนึ่งรังครับผม อยู่ข้างในนี้ครับ เดินลงน้ำมานี่ เดินข้างบนไม่ได้ครับผม แน่นตึกเลยเจอรังต่อด้วยก็เลยไม่กล้าเดินครับรังต่อร้างครับ ไม่รู้มันย้ายไปอยู่ตรงไหนมันรกเกินครับกลัว ดูแล้วจะหนีไม่ทัน เอาละ เอาละไปทุกคน เอาไปส่งควันไปครับ โอ้โหลึกซะด้วยยังไม่ถึงเลยพี่น้อง ทุรักทุเลที่สุด โอ้หัวน้ำหวานใหญ่กิ่งนิดเดียวครับ กิ่งคอนนิดเดียว แต่หัวน้ำหวานใหญ่นะ ใหญ่มากโอ้โห สุดยอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันได้ตัดเองนะเว้ยอย่าล่วงนะ ล่วงมารังขาด หัวน้ำหวานฉีกแย่เลย อืม ค่อยๆตัดออกนะครับ เวลาดึงรังออกจะได้ไม่มีปัญหา เอาละ อือ เกาะต้นสาบเสือนะพี่น้อง เกาะกิ่งเล็กๆเองคอนเล็กๆ โอ้เชื้อเพลิงมาเพิ่มเลยครับ กันไว้กันมันหมด กว่าจะถ่ายเสร็จกว่าจะอันนี้ตัดเสร็จ ใช้เวลานานครับ อ่ะ เอาให้ชัวร์เดี๋ยวถ้าเกิดดึงออกมาแล้วน้ำหวานขาดแล้วยุ่งเลยครับ โอ้โหมันจะแทงจังเลย อืม นี่ครับผม โอ้ เราถือว่าโอเคเลยนะครับผม เอาละ เคลียร์เสร็จแล้ว เอาละ โอ้มันเป็นเถาวัลย์นี่ทุกคน ไม่ใช่ต้นสาบเสือครับ อือหือ อือหือ โอ้โหน้ำดีเลยครับถือว่าใช้ได้ครับ อืม รีบไปนิดนึง ออกออก <laughs> เขย่าไม่ออก อืม อืมละ เดี๋ยวจะเอารังคืนเขานะครับผม เอาละ <coughs> มาถึงแล้วครับผม มาข้างนอกแล้วเดี๋ยวแพ็คครับผม โอ้ย มันจะไปยังไงวะเนี่ยทางนั้นน่ะ ชันมากเลย ดูก่อนครับผมถ้าไปได้ก็จะไปถ้าไปไม่ได้ก็ต้องเดินกลับครับ อ่ะโอเคครับผม โอ้โห ปวดคอครับ วันนี้ไม่รู้จะได้ออกหรือเปล่านะพี่น้องเมื่อวานผมกลับมาถึงบ้านก็ สลบเลย <laughs> ถึงบ้านเย็นนะครับผม สลบเลยนะครับที่ว่ากลับมาถึงก็แผลก็หลับเลยครับเลยไม่ได้ปิดคลิปนะครับผม วันตื่นเช้ามาปวดคอครับเนี่ยวันนี้น่าจะออกหาผึ้งไม่ไหวครับผม น่าจะปวดคอแต่น่าจะได้ไปหาอย่างอื่นแทนนะครับผมก็ติดตามกันครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมก็ขอบคุณทุกที่รับชมและฝากติดตามและแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ